สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในโครงการเก็บรวบรวมข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่นและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ไม่ได้รับการจดบันทึก หรือที่เราเรียกว่ามุขปาฐะพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยานะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เขตจอมทองนะคะสวนลิ้นจี่ภูมิใจการ์เด้นนะคะ อยู่กับ
ค่ะ
คุณพรทิพย์เทียนทรัพย์นะคะ ขออนุญาตเรียกว่าพี่เอ๋
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อยากทราบนะคะว่า <coughs> อ่าเห็นบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นสีเขียวแล้วก็สวยงามมากเลย แต่ก่อนหน้าที่จะมาเป็นได้ขนาดนี้เห็นบอกว่าเป็นพื้นที่ที่มันรกร้างหรือเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ อยากทราบพี่เอ๋ว่ามีแนวคิดยังไง มีมุมมองยังไงถึงพัฒนาขึ้นมาได้ขนาดนี้อะคะ
คือเดิมอะนะคะ อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นชาวสวนน่ะนะคะ ชาวสวนเนี่ยมีอาณาบริเวณ แล้วก็บ้านเนี่ยก็จะอยู่ริมคลอง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีคลอง คลองใหญ่บ้านเราเนี่ยคลองบางขุนเทียน
ค่ะ
แล้วก็ในคลองเนี่ยแต่ละล็อกของ ของบริเวณของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีลำประโดงขั้น แล้วก็จะเป็นขนาดสวน
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่ไหมคะคือเราจะอยู่กันห่างๆ พอเดิมคลองมีความสำคัญ
อืม
แล้วอยู่ๆคลองหมดความสำคัญ
ค่ะ
ถนนรถมาแทน
ค่ะ
พื้นที่ริมคลองก็กลายเป็นพื้นที่ใกล้ๆคลองเป็นพื้นที่ตาบอด
อื
ใช่ไหมคะแทนที่จะมองว่าโอ้โหเราเอ่ออยู่ริมคลองมีความสำคัญก็ไม่ใช่แล้ว
มค่ะ ค่ะ เปลี่ยนไปแล้ววิถีเปลี่ยนไปหมดเลย
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ทีนี้ เอ่อคนเดิมที่ใช้ชีวิตอยู่ริมคลอง บ้านหลักๆที่ริมคลองก็อพยพกันไปอยู่ที่อื่น
อืมค่ะ
ใช่ไหมคะ เป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ส่วนที่เหลือที่ดินน่ะก็มาไม่ให้ความสำคัญเข้า ก็กลายเป็นว่าบางบางที่ก็ขายไป
อื ม ค่ะ
บางที่ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนที่มีฐานะอะ
ค่ะ
ไม่ ไม่ค่อยจะเดือดร้อนเรื่องว่าไม่จำเป็นต้องขาย
ค่ะ
ถ้าไม่ขายก็ให้ ให้คนมาเช่าอยู่เล็กๆน้อยๆให้ ให้ให้แบบว่า
อ๋อเหมือนให้มาเช่าดูแลสวนแล้วก็อะไรไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็กลายเป็นว่าพากันมาเยอะเข้า เยอะเข้าก็กลายเป็นชุมชน
ค่ะ
และข้างในเป็นที่เป็น เอ่อ ที่เขาขายที่แบ่งเป็นล็อกๆ ก็มีชุมชนเข้ามาอยู่
ค่ะ
ก็กลายเป็นชุมชนใหม่ อพยพเข้ามาอยู่
อืม
วิถีชาวสวนก็ค่อยหายไปเรื่อยๆยังพอมีแต่ว่า
ก็เลือนหายไป โอ้โฮอย่างงี้ ค่ะ
ไม่ได้ เอ่อ ให้ความสำคัญเหมือนในอดีต
โอ้โฮก็หาดูยากแล้วค่ะพี่เอ๋อย่างงี้นึกภาพไม่ออกเลยไม่รู้ว่าสมัยก่อนเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะอาจารย์
โอ
เอ่อ
้
พอ พอ
โอ้สภาพเมื่อก่อนเลยนะคะเนี่ยจะเป็นเป็นเหมือนที่ทิ้งขยะหรือว่าเป็นต้องปรับปรุงเยอะมากเลยนะคะพี่เอ๋อย่างเงี้ย
คือคือ คือก็เนี่ยค่ะ ก็อาศัยกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ทิ้งขยะกันบ้าง
ค่ะ
เอ่อทางเดิน
อ๋อ
เขาเรียกทางหลวงนะคะ
ทางหลวงใช่ไหมคะ
ทางที่เดินเข้าไปในผ่านริมคลองเนี่ยค่ะ
นะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบที่ทิ้งขยะเป็นชุมชนค่อนข้างที่จะ นะคะ เศษขยะเศษอะไรเงี้ย โอ้โฮ กว่าจะปรับปรุงขึ้นมาได้อย่างงี้นะคะพี่เอ๋
ค่ะใช้เวลาค่ะ ต้องใช้เวลาค่ะ
ใช้เวลามาก ๆ เลย
ค่ะ ใช้เวลาค่ะ
อื้อฮือ
ใช้เวลาทีเดียวเลย <chuckles> ค่ะ
โอ้โฮ เมื่อก่อนนะคะยังมี เนี่ยนะคะ มีการ เนี่ย มีเรือ
ค่ะ
ตรงท่าน้ำ แล้วก็มีการเก็บ
ค่ะเนี่ยค่ะ
มีการ
ค่ะเนี่ยมาเรือเอี้ยมจุ๊นเพราะฉะนั้นนะคะ
อืมเรือเอี้ยมจุ๊นค่ะ
เอ่อ เวลาพอพัฒนาได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ เรื่องตลิ่งพังก็ต้องซ่อมแซมตลิ่งกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเอ่อ
อื มค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการที่จะมาโอ้
ในการดูแล
สูงมาก
ค่อนข้างสูงเลยนะคะพี่เอ๋
ค่ะสูงเลยค่ะ เนี่ยค่ะ
ค่ะ
กว่าจะมาเป็น
อืม
วันนี้เนี่ยค่ะ เรื่องภูมิปัญญาเนี่ย ภูมิปัญญาของชาวไทยชาวสวนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันยิ่งใหญ่มาก เอ่อ ในสวนเราเหมือนกับเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต ต้องมีทุกอย่าง
เลย
พืชผักต้องเอากลับมากิน
อา
ใช่ไหมคะ กินแล้วปลูก ปลูกแล้วกินกินแล้วปลูก
อา ก็คือนิยมปลูกพืชที่เอาไว้มารับประทาน ทำเป็นอาหาร ทำอะไรได้ถูกไหมคะใช้สอยได้ด้วยอา
ใช้สอยได้ด้วย ค่ะ ต้องอรรถประโยชน์ต้องมาด้วย
มีปลูกอะไรบ้างคะพี่เอ๋
เอาอย่างตัวอย่างเลยนะคะทองหลาง
ค่ะ ทองหลาง
ชะพลู
ค่ะ
ตะลิงปลิง เอ่
โอ้โฮ
อ ดอกอัญชันเอ่อดอก
ใช้ประโยชน์ได้หมดเลย
<chuckles> ได้หมดค่ะ
ค่ะ
คือส้มซ่า เอาอย่างเงี้ยที่อยู่ใน
อืม
อยู่ในจานเราต้องมีการปรับตัว
เราต้อง ใช่ค่ะ เพื่อให้เข้ากับวิถีใหม่
ค่ะ
ให้คน ให้คนรุ่นใหม่เข้าถึงเราได้ง่ายด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นการต่อยอด แล้วก็รักษาสืบสานสิ่งที่เรามีไว้ด้วย
ใช่ค่ะ สวนจะอยู่ได้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจะอยู่ได้
ค่ะ
วิถีความเป็นอยู่จะอยู่ได้ วัฒนธรรมจะอยู่ได้ ต้องมีคนสืบสานต่อยอด
อืม ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีคนรับไม้ต่อเนี่ย เราก็จะอยู่ที่ในแค่เพาะของเรา แต่พออย่างนี้เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
หนึ่งต้องมีความภาคภูมิใจ มันจะบอกถึงความเป็นชาติด้วยนะคะอาจารย์ไม่ใช่พูดถึงแค่
ค่ะ
community นะ แต่สวนพี่เนี่ยพี่โชว์ต่างชาติได้ตลอดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเนี้ยพี่จะให้ความสำคัญอย่างยิ่ง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราจะแค่ว่าอนุรักษ์เอาไว้
ค่ะ
แต่อนุ การอนุรักษ์ของเราไว้เนี่ย ถ้าคนอื่นไม่เห็นคุณค่ากับของของเรา
ค่ะ
เดิมเนี่ยเราต้องเห็นคุณค่าของเราก่อนแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ แล้วต้องมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เรามี
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
วิถี วิถีชีวิต วิถีชาวสวน
ค่ะ
แล้วก็พืชผักที่เราปลูกไว้
ค่ะ ค่ะ
เรามีความภาคภูมิใจ เราเอามาต่อยอด เอามาพัฒนา
ค่ะ
มาเพิ่มมูลค่าให้เขาแล้วทำให้คนรุ่นหลังสามารถเข้าถึงได้ง่าย
ค่ะ ใช่ค่ะถูกต้อง
เราก็จะรักษาสืบสานสิ่งเหล่านี้ไว้
ใช่ค่ะ
วัฒนธรรม หรือว่าวิถีชีวิตของเรา
ค่ะ
รวมทั้งเป็นการต่อยอด
ใช่ค่ะ
เป็นการเพิ่มมูลค่าในสิ่งที่เรามี
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ
ยังไงวันนี้จะขออนุญาตพี่เอ๋ ให้พี่เอ๋พาเข้าสวน เพื่อจะเพื่อจะไปดูว่า
ได้เลยค่ะ ค่ะยินดีเลยค่ะ
ใช่ การเพาะพันธุ์ลิ้นจี่ที่พี่เอ๋บอกว่าถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม้ต่างๆ
ค่ะ
ตะลิงปิง ทองหลางอะไรที่พี่เอ๋เล่า
ค่ะ
จะได้เห็นภาพมากกว่านี้
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
เพื่อที่จะเอามา อ่า เก็บรวบรวมเป็นภูมิปัญญา
ค่ะ
แล้วก็บันทึกไว้นะคะขออนุญาตพี่เอ๋ให้พาชมสวนได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
งั้นเราไปเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปชมสวนกันใช่ไหมคะ
ค่ะเนี่ยอาจารย์ต้นลิ้นจี่ร้อยปีเนี่ยค่ะ
ค่ะ อันนี้ร้อยปีเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะเนี่ยอาจารย์เห็นไหมคะเนี่ยดูสิ
ค่ะเราเราสังเกตยังไงคะ
เอ่อเหมือนอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
สาวๆก็ผิวพรรณเต่งตึงใช่ไหมคะพอเนี่ย
<laughs> ค่ะ พอร้อยปีแล้วเขาก็จะอย่างนี้เหรอคะ
ก็เนี่ยแหละค่ะเขาก็ผุผุ
อ๋อ
เหี่ยวเหี่ยวใช่ไหมคะใบก็ไม่ไม่ได้สมบูรณ์แบบเต็มที่เหมือนต้นต้นข้างหน้าเห็นไหมคะอาจารย์เหมือนเราหนุ่มสาวก็ร่างกายกำยำ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะก็ยังก็ยังต้นดูสมบูรณ์ แต่อย่างเงี้ยก็คือเขาก็อาจจะผุไปบ้างแล้วหรือ
ใช่ค่ะ เขาผ่านกาลเวลามานานใช่ไหมคะ
อ๋อ แล้วเขายังออกดอกผลให้อยู่ไหมคะอ๋อ
ค่ะออกออกค่ะล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
พี่ก็ยังได้ผลผลิตอยู่
โอ้ เหรอคะ
ค่ะแต่ว่าไม่ได้มีทุกปีนะคะ
โอ
ลิ้นจี่เนี่ยต้องอากาศต่ำกว่าสิบเอ่อยี่สิบองศาต่อเนื่องกันอย่างอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ร้อยค่ะ
้ อ๋อ แล้วต้นนี้ล่ะคะโอ้ต้นนี้ก็น่าจะร้อยกว่าปีค่ะพี่เอ๋
ค่ะก็คือพร้อมๆกับอันนั้นนะคะอัน
โอ้รากเขาก็ยึดออกมาอย่างนี้หมดเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ก็
นะคะเนี่ยเห็นไหมคะพอเขาอายุยืนเนี่ยรากเขาจะลอยขึ้นมา
ค่ะ พี่เอ๋คะ พี่เอ๋พามาดูอะไรคะเนี่ย
ตะขาบ
เขาเอาไว้ใช้ทำอะไรคะ
อาจารย์ตกใจไหม
ว้าย ว้ายมันคืออะไรคะพี่เอ๋
<laughs> ค่ะเป็นอุปกรณ์ไล่นกไล่กระรอกค้างคาวกระแตที่จะมากินลิ้น้จี่
โอ มันเป็นภูมิปัญญาที่แบบ
เกิดมาก็เห็นแล้ว
ก็เห็นแล้ว
ค่ะแล้วสมัยก่อนโอ้โหแบบเสียงเนี้ยกึกก้องไว้ทั้งย่านเลยค่ะเวลามีลิ้นจี่เนี่ย
โอ้โห ค่ะ เอาไม้ไผ่มาทำเป็นสองอันเขาเรียกว่าตะขาบแล้วก็
เอามาผ่าไม้ไผ่มาผ่าใช่ไหมคะค่ะ
อ๋อผ่าแล้วก็เจาะรูแล้วเอาเชือก
ใช่ค่ะกระตุก
ค่ะ คนโบราณเขามีไว้เพื่อกระตุกเพื่อไล่ไล่นกไล่อะไรที่จะมามาจิกอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะโอ้
ไล่ให้เขาตกใจ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่เอ๋กำลังจะพาเราเข้าไปที่สวนใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเข้าสวนค่ะเข้าสวนค่ะ
เราก็จะเข้ามาดูสวนว่ามันมีอะไรบ้างที่ปลูกไว้ใช้ต่อยอดได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้นอะไรคะอ๋อ
ทุกอย่างเลยนะคะพี่พยายามว่าอะไรที่เรามีอยู่เนี่ยเรามาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะคะมันจะเป็นการเอ่อรักษาต่อยอดได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วอันนี้ต้นอะไรคะพี่
อันอันนี้มะเฟืองนะคะเขาเป็นพืชตระกูลเดียวกับตะลิงปิงเนี่ยค่ะค่ะ
อ๋อนี่ไงตะลิงปิง
ค่ะสวนเราตอนนี้เป็นพระเอกเลยในสวน
อา
ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ตะลิงปิงของพี่เนี่ยนะคะเอาตั้งแต่แกงตะลิงปิงยำตะลิงปิงตะลิงปิงตากแห้ง
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
ค่ะเมี่ยง
เมี่ยงตะลิงปิงที่เพิ่งทานมาอร่อยมาก
ค่ะละค่ะตะลิงปิงโซดา
ค่ะ
พัฒนาตอนนี้เป็นเค้กตะลิงปิง
อ๋อ ตอนนี้เป็นเค้กตะลิงปิงแล้วด้วยอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปลูกไว้ใน
ค่ะ
ในสวนของเราแล้วสามารถเก็บเอาไปทำเป็นอาหาร
ค่ะ ค่ะ
เป็นขนมหวาน
ค่ะ
เป็นน้ำ เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ได้หมดนี่มะอึกเอาไว้ทำน้ำพริกมะอึก
อา
อ่ะอันนี้เดี๋ยวเด็กๆโดนมีดบาดอ่าว่านหางจ้ระเข้
ว่านหางจระเข ใช่ไหมคะ อา
<laughs> ค่ะนี่ก็มะเฟือง
อ่า มะเฟืองโอ้
อย่างเงี้ยค่ะค่ะนี่นี่มะนาวนะคะเนี่ยมะนาวนะ
อย่างที่พี่เอ๋พูดอา ทำไมลูกใหญ่ขนาดนี้คะพี่เอ๋
ก็อย่างที่บอกนะคะเราก็มีหลายหลายอย่างเอาบางทีมันก็ไว้ดูเล่นบ้าง
อืม
คือสวนเนี่ยแบบเราก็ค่อยปรับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนี่อ๋อลิ้นจี่
อันนี้ต้นลิ้นจี่ที่พี่เอ๋ขยายพันธุ์ใหม่ใช่ไหมคะ อ่ะ
มีนิวเจนด้วย
ใช่ นิวเจนสืบสานต่อยอดไว้
ค่ะ ค่ะ
ขยายพันธุ์เขา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขยายพันธุ์ด้วย
ขยายพันธุ์โดยวิธีอะไรคะพี่เอ๋
ตอนกิ่งค่ะตอนกิ่ง
ตอนกิ่ง
เนี่ยค่ะ เห็นไหมอ่าอาจารย์ต้นอะไรเอ่ย
อ๋อนี่ไง ทองหลางเพราะว่าไปทานเมี่ยงทองหลาง
ทองหลางค่ะ ใช่แล้วก็ทองหลางผัดไข่ อาจารย์เห็นไหมอยู่ในระบบนิเวศเดียวกันู
ค่ะ เพชรพ
ค่ะใช่ไหมคะอยู่ด้วยกันได้
อืมค่ะ
อยู่ในจานเดียวกันก็ได้ด้วย
ใช่ๆค่ะแล้วเขาก็มีประโยชน์ด้วยใช่ไหมคะพี่เอ๋
อ่า
รากเขาก็ยึด
โอ้
ยึด
ได้ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลยเนาะ
มีไนโตรเจนสูงเลย แล้วสมัยก่อนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ใบเขาเนี่ยถ้าร่วงลงไปในน้ำ
ค่ะ
แล้วนะคะแล้วก็
โกยขึ้นมา
โกยขึ้นมาแล้วก็ใส่เป็นปุ๋ยเป็นไนโตรเจนสูงที่พึ่งพาของคนอื่นได้
ทับไว้ เป็นปุ๋ยได้อีก เขาสามารถอยู่ร่วมกับพืชพืชอื่นได้
เขาถึงเป็นไม้มงคลเวลาเราทำโบราณน่ะ
อา
เวลาจะทำพิธีปลูกบ้านยกเสาเอกก็จะต้องมี
ก็ต้องมีใบทองหลาง
เป็นต้นทองหลางเป็นไม้มงคลไปอย่างเงี้ย
อา เป็นไม้มงคล
ค่ะ ถ้าเราดูแค่กระพี้เปลือกเปลือกเงี้ยก็เป็นแค่เรื่องเรื่องความเชื่อ
ค่ะ
แต่ถ้าเรามาเจาะลึกวิเคราะห์ข้อจริงทำไมเขาถึงเป็นไม้มงคลแล้วก็ประโยชน์เขาไงคะ
อืม ค่ะ
อ่ะเนี่ยต้นยอ
ค่ะ
ต้นยอเมื่อวานนี้พี่ก็เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ
ทำห่อหมกก็ได้เนาะ อืม ค่ะ
ลูกยอใบยอกินได้หมดสวนน่ะต้องผสมผสานพี่บอกว่าสวนจะอยู่ได้
ค่ะ
พื้นที่สีเขียวจะอยู่ได้
ค่ะ
วัฒนธรรมการกินจะอยู่ได้มันต้องเป็นการผสมผสานมา
อ๋อ อย่างที่พี่เอ๋บอกเลยว่า
ค่ะ
เราไม่ได้แบบจำกัดว่าจะต้องปลูกเป็นไร่ เป็นห่างกันเท่าไร แล้วก็ปลูกตามพื้นที่ที่เรามี
ใช่
แล้วก็ปลูกไม้อย่างอื่นที่เรารับประทานได้
ค่ะ
อันนี้ก็ขนุน
ใช่ค่ะ
ลูกก็เอามาทำอาหารได้หรือลูกสุกก็มาทานได้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้อะไรคะรู้ไหม
คะ กฐิน
ใช่เห็นไหมคะ
อา
ไม่ต้องไปต้นใหญ่ๆ
เราก็สามารถเก็บยอดทานได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยค่ะเห็นไหมคะเนี่ยตัดมาเดี๋ยวเขาก็แตกใหม่นะฝั่งนู้นส้มซ่า
อา อันนี้ก็มี อัญชัน ใช่ไหมคะอัญชัน
ค่ะค่ะ ค่ะ
เอาไปประดับอาหาร
ค่ะ
เอาไปเป็น
ค่ะนี่มังคุดพี่เริ่มใหม่ละค่ะ
อ๋อมังคุดอ๋อ มังคุดด้วยเออค่ะ
มังคุดค่ะมังคุดเนี่ยค่ะ
อา
แทนที่เราอะนะจะปลูกหญ้านะคะเราก็ดึงหญ้าทิ้งเห็นไหมคะ
ค่ะ เราก็เอาพวกนี้ปลูกเป็นคลุมดินไป
ใช่แล้วพอนั่นเราก็ถอนหญ้าอีกหน่อยเราก็ไม่ต้องถอนหญ้าแล้วค่ะค่ะเนี่ยเห็นไหมคะอาจารย์ถ้ามองเป็นวัชพืชเป็นวัชพืชทันทีเลยเนี่ยค่ะถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ นี่ ค่ะ อา
แต่ตอนนี้เป็นไงแต่งจานเราเก๋ไก๋เนี่ยค่ะ
ใช่ สวยด้วย ตะกี้เห็นเอาไปแต่งใช่
ค่ะพวงชมพู
พวงชมพูสวย
ค่ะ
แล้วก็ไปแต่งจาน
ค่ะนี่แหละ ค่ะ
อาหารแต่งเครื่องดื่มนะ
ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ย
สวยค่ะ
ข้างบนนี่อะไรอาจารย์ให้ถ่ายคะ
เดี๋ยวนะ จะบอกว่าลิ้นจี่ใช่ไหมเนาะ
ไม่ใช่ค่ะมะยงชิด
มะยงชิด
ค่ะเค้กมะยงชิดเพิ่งหมดไปเนี่ยเพราะว่าซีซั่นมะยงชิดหมดไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ โอ้แสดงว่าใน ใน ในสวนเนี่ยปลูกหลากหลายมากเลย
คือว่าอย่างที่บอกไงคะว่า
ค่ะ
เราอยากกินอะไรเราก็ปลูกด้วยนะไหมคะแล้วถ้าปลูกด้วยเนี่ยถ้ามันเหลือเราก็เอาไปแปรรูปดีกว่า
เออ ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเรามีอยู่แค่นิดหน่อยเราเอาไปขายเป็นกิโลกิโลเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้ตังค์อ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้จัก create เมนูไปเป็นเค้ก
ค่ะ ใช่ เพราะว่า
ใช่ไหมคะ
คืออย่างที่พี่เอ๋บอกว่า การทำอาชีพ อ่า ชาวสวนตอน ตอนนี้
ค่ะ
มันเพียว ๆ มันอาจจะไม่สามารถดำรงอยู่ได้แล้ว
ไม่ได้ ค่ะระวังค่ะอาจารย์เดี๋ยวเหนียวมันเหนียว
อาจ ค่ะเดี๋ยวเราอาจจะต้องเนี่ยปลูกพืช ปลูกตรงนู้นตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็เอาไปต่อยอดเอาไปทำอาหาร
ใช่ค่ะ
เอาไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำเค้กทำขนม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำน้ำ
ค่ะ
ได้หมดเลย
ค่ะนี่มาแว้งนี่มาแว้งนี่มาอึก
อันนี้ มะแว้ง อันนี้ อันนี้ต้นมะอึก
มาอึก ค่ะ
อา นี่ต้นมะแว้ง
มาแว้งมาแว้งลูกกลมๆ
มะแว้งเป็นยาด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะเอาไปจิ้มน้ำพริกแม่ชอบ
อ๋อ
ค่ะแต่ว่า
แต่เราปลูกสิ่งที่เราทาน
ใช่ค่ะอ่ะเนี่ยค่ะเนี่ย
อา สะเดาปะคะ
สะเดา
สะเดา
ค่ะเนี่ยเนี่ยค่ะต้นสะเดาค่ะ
โอ้
พี่น่ะปลูกแล้วพี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าลูกมะเดาลูกสะเดามันหวานพี่ก็เอ๊ะสงสัยนกทำไมมันกินนะแล้วพี่ก็บอกเด็กก็เก็บมาให้ฉันกินหน่อยสิเออ
ค่ะ สะเดาหวานเหรอคะพี่เอ๋ เออ
มันหวาน
กลายเป็นสะเดาหวานใช่ไหม อ่านี่มะกรูด
ส้มซ่าส้มซ่า
ส้มโอ้ส้มซ่า
อยู่ในเมี่ยงไงคะตอนนี้พี่กำลังพัฒนาอยู่กำลังเริ่มปลูกอาจารย์ลองจิกแล้วก็ดมดูเห็น
ค่ะ อืม
ไหมฮะ
หอมมากค่ะ หอมหอมหอม
ค่ะอาหารไทยโบราณเนี่ยค่ะใส่ส้มซ่ากันเยอะมีกรอบปลาแนมอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม หอม
เนี่ยค่ะตอนเนี้ยพี่ก็ค่อยๆฟื้นฟูพอมีเรื่องคนมาช่วยมีอะไรมาช่วยพี่ก็ค่อยๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ค่อยๆปรับไป ค่อยๆปลูกไปว่าอ่า
ค่ะ
มีอันไหนบ้างที่เราทาน หรือมีอันไหนบ้างที่เหลือทาน
ค่ะ
แล้วก็ไปทำเป็นอาหารไป
ใช่ค่ะน่ะ
ไปทำน้ำ
ค่ะ
เป็นทำเครื่องดื่ม
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมฮะสะเดาเนี่ยตัดแล้วก็แตกขึ้นมาใหม่เนี่ยพี่ถึงบอกไงคะบอกว่าเนี่ยคือความเป็นภูมิปัญญาของชาวสวนไงปลูกครั้งเดียวเนี่ย
พอตัดยอดเขาก็ออกมาอีก งามเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทานไปได้
กล้วยก็มี มะม่วงก็มี
ใช่ค่ะนี่หมากผสมผสานนะคะมีหมากมีพลูมีพริกไทยมีอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม ค่ะ
มีอะไรที่เรา
ทุกอย่างได้ใช้ประโยชน์หมดเลย
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้คือส้มเขียวหวานพี่ก็เอามาปลูกใหม่
ค่ะ อันนี้ก็ลิ้นจี่
ลิ้นจี่
อันนี้กี่
อาจารย์เก่งนะนะเห็นต้นนี่รู้จักแล้วเนี่ยค่ะ
<laughs> นี่ลิ้นจี่ อันนี้อายุกี่ปีคะพี่เอ๋
ค่ะ น่าจะประมาณแม่บอกปีสองสองหกอะค่ะที่ปลูก
ลิ้นจี่นี่ก็จะเป็นลิ้นจี่ที่ขยายพันธุ์มาใหม่มาลงเพื่อที่จะรักษาไว้ เพราะว่า
ใช่
ต้นที่เราอยู่ร้อยปีนี่เราก็ไม่รู้เขาจะอยู่กับเรานานแค่ไหน
ค่ะตอบไม่ได้หรอกค่ะอาจารย์ค่ะ
ใช่เราก็ต้องนี่แหละ
ค่ะ
ต่อยอดรักษาไว้แล้วก็เนาะ
ค่ะ ค่ะสืบสาน
เออสืบสานไว้อ่า
เนี่ยค่ะอย่างเนี้ย ขนุนพี่ก็ปลูกมะยงชิด
ค่ะ อ่า
ค่ะ ค่ะเนี่ยคือ
โอ้เยอะเลย เยอะเลย
คือผสมมาค่ะ
ค่ะ
เนี่ยมะกรูดอันนี้มะกรูดต่างกัน
มะกรูด เท่ากับว่าเข้ามาในสวนเนี่ยพี่เอ๋ไม่ต้องซื้ออะไรเลยค่ะ สามารถหยิบไปทำเป็นอาหาร
<chuckles> ค่ะ
เป็น เป็นเค้ก
ค่ะ
เป็นขนม เป็นเครื่องดื่มได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งที่เขาขึ้น ขึ้นดีอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าดินเราอุดมสมบูรณ์ แล้วก็
ค่ะ
ต้องบอกว่าสารเคมีน้อยมากแทบจะไม่มีเลยเพราะว่าเราใช้
ตอนนี้พี่ใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยคือดิเดี๋ยวอาจารย์อันเนี้ยเดี๋ยวพาอาจารย์ไปดูจุลินทรีย์พี่เพิ่งบอกเอาไว้
โอ้ทำยังไงคะพี่เอ๋ อ่าได้ค่ะ อยู่ตรงไหนคะ
ค่ะ
เชิญ
อยู่ข้างด้านหน้า
ค่ะอ่า พี่เอ๋นำเลยค่ะ
ค่ะด้านหน้าค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พี่เอ๋พาเรามาดูน้ำจุลินทรีย์หน่อกล้วยทำยังไงคะพี่เอ๋
จุลินทรีย์หน่อกล้วยค่ะโทษนะคะ
จุลินทรีย์หน่อกล้วยไม่เคยได้ยิน
แค่หน่อกล้วยกับน้ำตาล
อ๋อหน่อกล้วยที่อยู่ในสวนเรานี่เหรอคะพี่เอ๋เอามาสับเหรอคะ
น้ำตาล กากน้ำตาล ใช่ค่ะ
หรือว่ายังไง
ใช่ค่ะสับ
อัตราส่วนเท่าไหร่คะพี่
หน่อกล้วยสิบกิโล
ค่ะ
น้ำตาลกากน้ำตาลสามกิโลแค่นี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ แล้วก็หมักใส่ถัง
ใช่ค่ะ
ถังใบเนี้ยเนาะอ่า
ใช่ค่ะแล้วก็สับอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะสับให้เป็นชิ้นเล็กๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ สับเป็นชิ้นเล็กๆอ่า
ค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่กันที่สิบต่อสามแล้วก็
ลงในถัง อ่า
คนคนอย่างเงี้ยค่ะ
คนให้เขาเข้ากันก่อน
เข้ากันสิบห้าวันเอ่อคนทุกเย็นจากเราไม่ได้ใส่น้ำเลยนะคะเนี่ยอาจารย์เห็นน้ำไหมคะ
ค่ะ อ๋อ น้ำเขาเริ่มออกมาแล้ว
ค่ะใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
คือเท่ากับว่าพี่เอ๋ใช้ดอกกล้วยเนี่ยสับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้กากน้ำน้ำตาลแล้วก็
ใช่ค่ะกากน้ำตาลดำๆเนี่ยค่ะ
แล้วก็ตอนเย็น ทุกวันก็คนทุกวันทิ้งไว้สิบห้าวัน
คนทุกเย็นค่ะ ใช่ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะได้น้ำจุลินทรีย์เข้มข้นเลย
เข้มข้นค่ะ แล้วพอเอาไปใช้ก็อัตราส่วน หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร
สามารถเอาไปทำอะไรได้คะพี่เอ๋
ได้ทุกอย่างเลยค่ะใส่ไปใน
เอาไปรดน้ำ เอ่อ ต้นไม้ หรืออะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย
น้ำเน่าก็ได้ก็ใส่ลงไปได้เหมือนกันค่ะ
น้ำเน่านี่ก็ได้เหมือนกันเหรอคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะ
อ๋อค่ะ
ฉีดได้ ฉีดพ่นได้หมด แล้วก็
ค่ะ
ที่พื้นดินก็เพิ่มจุลินทรีย์ให้ดินได้หมดเลย
อ๋อ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
โอเคโอเค
เนี่ยค่ะเราก็ ช่วยกันช่วยอย่างที่พี่บอกอะว่า
ค่ะ ค่ะ
อย่าคิดว่าดินอุดมสมบูรณ์
ค่ะ
อันนั้นคืออดีต
อืมแต่แต่ปัจจุบันสภาพแวดล้อมอะไรมันเปลี่ยนไปก็ทำให้ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ก็อาจจะเปลี่ยนไป
ค่ะอดีต
เราก็ต้องมาดูแลมาหาวิธีการที่จะปรับปรุงหรือปรับสภาพเขาให้มีพร้อม
ใช่ค่ะ
พร้อมจะใช้ปลูกพืชหรือว่าปลูกอะไรไว้ทานเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้นะคะ ตั้งแต่มานะคะ มาดูสวนนะคะ ตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
ภูมิใจการ์เด้นนะคะ มาดูตั้งแต่
ค่ะ
อ่า ที่พี่เอ๋เล่านะคะว่า อ่า สภาพตอนที่เราเห็นตอนแรกที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แบบว่า อ่า เป็นสภาพอย่างนี้ก็ต้องมาปรับปรุงฟื้นฟู
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็สืบสานสิ่งที่ อ่า บรรพบุรุษ เอ่อ เคยมีไว้ต้นลิ้นจี่เป็นร้อยๆปี
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่เอ๋เองก็ต่อยอด แล้วก็อนุรักษ์มันไว้โดยการขยายพันธุ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
อ่า เอามาปลูกใน ในสวนตรงนี้อีกตะกี้พาเราเข้าไปในสวน
ค่ะ ค่ะ
ปลูกพืชที่ไว้ใช้ทานใช้ประโยชน์ได้หมดเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตะลิงปิงเป็นทุกอย่างส้มซ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะไผ่ได้หมดเลย
ค่ะ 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 เนี่ยไผ่เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะได้หมดเลย
รวมถึงสุดท้ายมาเห็นจุลินทรีย์จากหน่อกล้วยที่เอามาใช้
<chuckles> ค่ะ
มาใช้ อ่า ฉีดผักผลไม้ แล้วก็ทำให้ปรับความสมดุลของน้ำ
ค่ะ
วันนี้ได้ข้อมูลและได้ความรู้มากๆเลยค่ะพี่เอ๋ต้องทางทีมงานต้องขอบพระคุณพี่เอ๋มากๆเลยนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ที่ให้ข้อมูลวันนี้ขอบพระคุณค่ะพี่เอ๋
ค่ะด้วยความยินดีค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ